สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเข้าเซิร์ฟเวอร์ hypixel นะครับนี่ครับ ก่อนอื่นเอาออกไปก่อนครับ กดเอ่อตรง new ครับ แล้วก็กดที่บวกแล้วก็ ไปด้านทางขวานะครับ กดเข้าไป name เอาอะไรก็ได้ อ่า เขียนถูกหรือเปล่า น่าจะถูก ยังไม่ถูกว่ะ เอออย่างนี้ก็ถูก โอ้ผมเขียนผิดนะครับเมื่อกี้ อืมเขียนเข้าไปว่า p e dot i hypixel dot นะครับ ก็ ตรงคำว่าพอร์ตไม่ต้องยุ่งนะครับ add server เข้าไปครับ นี่ครับก็ขึ้นมาเดี๋ยวผมจะเข้าเล่น แล้วสอนวิธีการ ล็อกอินด้วยครับก่อนอื่นต้องเปลี่ยนชื่อไม่เหมือนใครนะครับ เอาเป็น เกมไม่ใช่โอเค แล้วก็เข้าไปกันเลยนะครับ อยู่นี่เด้งเลย เด้งดึงดึงดึงดังนะครับ เออยังถ่ายอยู่ยังถ่ายอยู่โอเค ไปเลยนะครับ ขึ้นมาดีไฮเซลเออ ขึ้นนี่กูก็ได้ เกรงใจ นี่ครับ มันจะขึ้นมาว่าทับ วิธีการล็อกอินนะครับ นะครับวิธีการสมัครนะครับ บางคนอาจจะสมัครไม่เป็นนะครับ ก็กด เครื่องหมายคอมมานด์แล้วก็ R E T นะครับ แล้วก็เว้นวรรค ตามด้วย password ของคุณ เอา นี่ครับ ต้องประมาณ แปดตัวขึ้นไปนะครับผมลองสี่ตัวแล้วไม่ได้ ในแคป ถัดไปครับ มันก็ว่า คุณล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าเล่นได้เลยนะครับ ส่วนเวลาล็อกอินนะครับ ไม่ใช่ดิ ตอนนี้ผมบอกว่าคุณสมัครเสร็จแล้วนะครับ ส่วนเวลาล็อกอินก็แค่พิมพ์รหัสของคุณนะครับ พิมพ์รหัสของคุณตรงที่แชทนะครับ ข้อนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ เออเล่นให้ดูนะครับ เอาอะไรดี เดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อก่อน ล็อกอินเลย นี่ครับ จะสอนล็อกอินเลยนะครับ ผมก็ได้ใส่รหัสแล้วนะครับ นี่ครับ เวลาเข้ามาจะเขียนเป็น welcome back นะฮะ back หรือ black ครับ black นั่นนะครับ black นั่นสีดำแล้ว โอเค พิมพ์รหัส ผมได้สมัครไปแล้วนะครับ ไม่ต้องพิมพ์ทับคอมมานด์อะไร นี่ครับ แล้วก็ ถัดไปมันก็จะบอก ล็อกอินแล้วนะครับ เอาอะไรดี เล่น เออ Brandon Battle นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านออกหรือเปล่า เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็รอคนเต็มนะครับ คนเต็มแล้วก็จะนับถอยหลัง สิบห้า วินะครับ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ดีที่สุดสำหรับ Minecraft Pocket Edition นะครับ รอไปครับ ดีก็แสดงว่าคนเต็มหรือยังนะครับ ยังไม่เต็มเลยอีกสองคนนะครับ อะไรวะ คริสต์มาสทีนะครับ เอาไม้สนออกมาดิ เดี๋ยวหาไม้สนกันนะครับ หาไม่เจอ เฮ้ย อยู่บล็อกดิ เออ ไม่ใช่สปริง เออ นี่ไง ไม้สน คริสต์มาสทีเหรอ เฮ้ย ทำไมผมบินไม่ได้ เออ บินได้แล้ว เกมนี้ค่อนข้างจะสนุกนะครับ เออ เอาเท่านี้นะครับ คริสต์มาสทีของผม คริสต์มาสทีนะครับ ไม่ใช่คริสต์มาส ไม่ใช่คริส ตุ้ย นี่ครับ ไม่ใช่ซอมบี้เฮด เมาแล้ว ทำไมมันแหลกจัง หรือเป็นเพราะผมถ่าย ดี ก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับ part หน้าผมจะมาเออเล่นเกมให้ดูนะครับ แล้วผมจะไปทุบทำไม เออ อะไรวะ กูนี่เด้งเลย เออสำหรับวันนี้ ขอจบคลิปนะครับ บ๊ายบายเลย บ๊ายบาย